ครับ สาเหตุที่มะเขือเทศกินสุกหน่วยใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ โดนหลอกเนาะครับเนาะ โดนหลอกขายเมล็ดเนาะครับเนาะ หรือเม็ดนี่ครับ เม็ดของมะเขือเทศนี่ครับ นี่ครับ แบบดกเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ ถูกหลอกครับ โดนหลอกขายเม็ดเนาะครับเนาะ ปลูกตอนแรกก็เอะใจอยู่นะครับเนาะว่ามันเป็นหยังมันคือหน่วยคือใหญ่เนาะครับเนาะ พันธุ์นี้เป็นพันธุ์สีแดงครับเนาะ แต่ผมจะบ่บอกชื่อพันธุ์ว่าเป็นชื่อพันธุ์หยังครับเนาะ นี่ครับ แบบดกเลยครับนี่ แต่โดนหลอกนะครับเนาะ โดนหลอกขายเมล็ด ขายเม็ดครับ ว่าง่ายๆครับ เม็ดมะเขือเทศนะครับเนาะ สั่งไปนะครับเนาะ ในรูปอาจจะตรงปกนะครับเนาะ แต่คนที่เอามาให้ครับ หรือคนที่เราสั่งนำนี่ครับ เอาเม็ดของเมล็ดพันธุ์อื่นครับ มาให้เรานะครับเนาะ นี่ครับ ก็เลยเป็นแบบนี้เลยครับ น่าจะเป็นมะเขือเทศใส่กับยำเนาะครับเนาะ นี่ครับ มันบ่แม่นหน่วยน้อยๆนะครับนี่ครับ เบิ่งมือผมครับ นี่ครับ หน่วยแบบใหญ่เลยครับเนาะ ปรากฏว่าถูกหลอกขายเม็ดเนาะครับเนาะ ถูกหลอกขายเม็ด นี่ครับ หน่วยแบบใหญ่แบบดกเนาะครับเนาะ ก็เอะใจสงสัยอยู่นะครับเนาะ ว่ามันเป็นหยังมันคือหน่วยบ่คือในปกปานใดนะครับเนาะ นี่ครับ พอปลูกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็เลยฮู้ว่าโดนหลอกขายเม็ดเนาะครับเนาะ ส่วนด้านนี้นะครับเนาะ เป็นพันธุ์สีเหลืองครับ ตัวนี้ก็บ่แน่ใจครับ คือกันเนาะครับเนาะ ว่าตรงปกบ่ แต่นะครับ นี่ครับ มีหน่วยสีเขียวๆนะครับเนาะ นี่ครับ สีเขียวๆ บ่ฮู้ว่าเห็นบ่นะครับ นี่ครับ แกมมานำนะครับเนาะ แต่รูปทรงหน่วยก็ได้นะครับเนาะ นี่ครับ รูปทรงหน่วยครับ ได้เบิดเนาะครับเนาะ นี่ครับ แต่ตรงปกบ่นะครับเนาะ กะในรูปก็ตรงครับ หน่วยกะสีเหลืองๆนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองนะครับเนาะ นี่ครับ กำลังสุกเลยครับ พันธุ์สีเหลือง ตัวนี้น่าจะตรงปกอยู่ครับ แต่ก็ต้องท่าเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าหวานบ่นะครับเนาะ นี่ครับ หน่วยกำลังงามนะครับเนาะ นี่ครับหน่วยครับกำลังสุกนะครับเนาะนี่ครับ จะประมาณนี้ครับนี่ เป็นชั้นเป็นชั้น นี่ครับ บ่ค่อยมีเวลามาดูแลมันเลยนะครับเนาะนี่ครับ จะขึ้นประมาณนี้ครับ นี่ครับหน่วย กำลังหลายนะครับเนาะแต่ตัวนี้นี่อาจจะตรงปกนะครับเนาะ นี่ครับ ตามจริงก็เด็ดยอดออกนะครับเนาะอันนี้ผมเอาไว้ถ้าชำนะครับเนาะนี่ครับ เอาไว้ชำ ผมก็เลยเอายอดไว้หลายนะครับเนาะนี่ครับ บ่ค่อยได้ดูแลนะครับเนาะมันก็เลยตายครับ แต่หน่วยก็กำลังงามนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสีเหลือง ตัวนี้น่าจะตรงปกนะครับเนาะอาจจะบ่ถืกตัวครับพันธุ์ตัวนี้ครับ รูปทรงได้เบิดนะครับเนาะ นี่ครับ รูปทรงถือว่าได้หมดนะครับเนาะ แต่ด้านนู้นนะครับ มีตายแน่นะครับเนาะ บ่ค่อยได้ดูแลครับ นี่ครับ กำลังสวยๆงามๆ แบบงามเลยนะครับเนาะแต่ อาจจะตรงปกอยู่ครับสีเหลือง นี่ครับ แต่ส่วนสีแดงนะครับ สีแดงลูกใหญ่ๆโตๆนี่ครับ กินบางแล้วนะครับเนาะ ออกรสชาติเป็นมะเขือเทศธรรมดานะครับเนาะ ออกไปทางคือจังมะเขือเทศใส่ยำนี่ครับเนาะ จะประมาณนี้ครับโดนหลอกครับโดนหลอกตัวขายเม็ดนะครับเนาะ ก็บ่ฮู้กันว่า ผู้เป็นนำผู้ส่งหรือเป็น เอาเม็ดจั่งใดมาให้เนาะครับเนาะ ตั๋วกันบ่คือจั่งใดเนาะครับเนาะ ซั่วเม็ด ซั่วต้นจะใหญ่เนาะครับเนาะคนที่ขายก็ หนีไปทางอื่นแล้วครับ ขายเม็ดนะครับเนาะโดนหลอกครับโดนหลอก ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะนำนะครับขอบคุณครับ